สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆเรื่องดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมก่อนนอนคืนนี้เขาฝากบอกคุณว่าอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะ จะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ค่ะ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ทุกขอบคุณนะคะ ที่กดติดตามแล้วก็กดสมัครสมาชิกด้วยนะคะ สมัครแล้วอย่าลืมแคปหลักฐานมาดูดวงฟรีกันนะคะ ส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวทักไลน์ได้เลยนะคะ ก็จะมีแบบแชทแบบคอลแบบแรนดอมนะ ซึ่งโปรแชทนะคะ ตอนนี้ก็จะมีแบบคุ้มมากๆเลยนะคะ สามเดือน สี่เก้าเก้า ถามแบบไม่จำกัดคำถาม หรือคุณอยากจะจองยาวๆนะคะ สิบสอง เดือน หนึ่ง ปีนะคะ ไม่จำกัดคำถามเลยนะคะ จนกว่าจะครบ หนึ่ง ปีอ่ะ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ คุ้มมากนะคะ ใครสนใจจองคิวไว้ได้เลยนะคะ คุ้มจริงๆนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเริ่มดูดวงกันเลยดีกว่านะคะ คืนนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร คิดถึงจัง เราอยู่ไกลกันมากๆเลยอะ ไกลจนฉันรู้สึกว่าอยากเจอเธอ เธอฝันถึงฉันบ้างไหมอะ แต่ฉันน่ะฝันถึงเธอตลอดเลยนะ แต่ฉันก็ส่องดูเธอตลอด ยิ่งส่องก็ยิ่งรู้สึกว่าเธอเองอะน่ารักขึ้น แล้วเธอเองก็ดูแข็งแกร่งขึ้น เธอเป็นตัวของตัวเธอเองเต็มที่อะ ให้อิสระกับตัวเองเต็มที่ เธอรู้ว่าตอนนี้เธอทำอะไร เธออยู่จุดไหน เธอให้อิสระกับตัวเอง แล้วก็มีความสุขกับตัวเอง และเข้มแข็งมากๆ ในชีวิตของเธอ เธอไม่ได้ต้องการที่จะมีฉัน หรือไม่ต้องการที่จะมีใครมานั่งดูแล เธอสามารถดูแลตัวเองได้ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องดีนะ แต่ฉันเองก็อยากดูแลเธอเหมือนกันน่ะ แม้ฉันจะเป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยแสดงออก เก็บความรู้สึกเก่งก็ตาม หรือโลกส่วนตัวสูงอะ แต่ฉันก็อยากเข้าไปดูแลเธอนะ แต่ดูเหมือนเธอมีกำแพง มันก็ต้องมีกำแพงแหละ เพราะว่าที่ผ่านมาฉันเองก็ร้ายกับเธอเยอะพอสมควรเหมือนกัน ตอนนี้ก็ได้แต่คิดว่าจะทำยังไงให้เธอที่แข็งแกร่งอ่ะอ่อนโยนลงบ้าง เพราะว่าถ้าเธอไม่อ่อนโยนหรือไม่ไม่ลดความแข็งแกร่งของเธอเลย แล้วฉันจะเข้าไปดูแลเธอได้ยังไงล่ะ จริงไหม เพราะฉะนั้นฉันจะต้องหาวิธีหรือว่าจะต้องสังเกตเธอ หรือคอยจับตามองดูเธอตลอด รู้ไหมตอนนี้เธอไม่เคยคลาดสายตาไปจากสายตาของฉันเลยนะ นี่คือข้อความนะคะ ก่อนนอนที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ ใครอยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักดูดวงส่วนตัวเนาะ อย่างที่บอกก็มีโปรแชทนะคะ สามเดือนกับ หนึ่ง ปีนะคะ ที่ไม่จำกัดคำถามคุ้มมากๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ